เรามีแผนที่จะทำบ้านหรือสร้างบ้านนะคะไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว แล้วก็เราก็มีได้ดูแบบมา หลายที่แล้วอะค่ะแต่ทีนี้ยังไม่ถูกใจก็เลยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตตอนแรกอะเห็นที่เว็บไซต์ค่ะก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ เรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์อะไรเพราะว่าเราเลือกมาตั้งแต่แรกแล้วขอบบัวหรืออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลังคาถูกใจแม้กระทั่งวัสดุก่อสร้างค่ะอ่างอาบน้ำก็เป็นจากุชี่ ห้องน้ำ เลือกเองหมดเลยคือถ้าเราอยากได้อะไรอ่ะเราสามารถโทรบอกเขาให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างที่เราอยากได้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือไฟเราอยากใส่ตรงไหนเราอยากเติมตรงไหนนั่นแหละค่ะเขาจะจัดการให้ค่ะก็ลงตัวตรงที่ว่ามันสีเราชอบโทนนี้อยู่แล้ว แล้วก็ เนื้อที่เรารู้สึกว่ามันได้ใช้สอยกับราคาที่เราโอเคเราสามารถจ่ายได้ ถูกใจมากค่ะถูกใจที่สุดเลย5 เต็ม 10ก็10ค่ะ10แน่นอนค่ะ